ในเลคเชอร์นี้จะมาสอนวิธีการเขียนโปรแกรม Hello World กันนะครับ อันดับแรกนั้นให้เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เราสามารถที่จะคลิกที่ New Project ตรงบริเวณหน้า Start Page นี้ หรือว่าไปที่เมนูไฟล์แล้วเลือก New Project ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะลองเลือกดูตรงนี้ครับ New Project ทางด้านซ้ายมือให้เราเลือก Visual Basic ซึ่งเป็นภาษาที่เราจะใช้เขียนตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้เลือก Console Application นะครับ จะเป็นหน้าจอสีดำๆแบบนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อโปรแกรมของเรานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า my hello world program แบบนี้นะครับ ให้เราเลือก location หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บได้ตามต้องการนะครับ ผมจะเลือกไว้ที่หน้าจอนะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ตรงนี้ให้เรารอโปรแกรมโหลดนิดนึงนะครับ